ว่าใจเด็ดเพิ่นสำเร็จมาโนนึกว่าดังความน้อหมายไว้ได้พร้อมใจกันสร้างฉลองงานน้อแจกใจ คุณพ่อเจ้าภาพของเฮาคุณแม่เจ้าภาพของเฮาและเฮ็ดบุญขึ้นครั้งยิ่งใหญ่ พอได้เห็นเพิ่นกะเบา โอ้ได้เห็นเพิ่นกะเบาศรัทธาเจ้า จังแม่นงามศรัทธาเจ้า จัง แม่นงาม ว่าน้อยาย โอ้ย ละนาม บัดนี้ผมได้นำมาร่วมผู้หนึ่งในงานบุญเนาะแม่เนาะกราบขอบพระคุณศรัทธา ที่ให้มาเนาะร่วมด้วยก่อนอื่นผมขออวยพรให้ศรัทธาไทยท่านเจ้าภาพก่อนเด้อให้มีสุขเลื่อนล้นแม่นความเศร้าเจ้ายา มี สร้างน้ำก็ทำบุญแล้วให้ท่านอายุมั่นขวัญยืนบ่ายาวยิ่งนะแม่นอปรารถนาทุกสิ่งคอยเจ้านั้นได้สมดามบ่ดังหมายเงินคำนั้นให้เป็นแสนล้านโกดแต่คุณพ่อเจ้าภาพคุณแม่เจ้าภาพเด้อเงินคำนั้นได้เป็นแสนล้านโกดเด้อแม่เด้ออยู่ทางอันอยู่ทางใสได้เป็นเจ้าพ่อเศรษฐีอยู่ทางท่านอยู่ทางใสได้เป็นเจ้าแม่เศรษฐีและเป็นผู้มีบุญล้นฝูงคนจะได้เพิงมีคอยขามาใส่ทั้งยิงพร้อมบาพำไสและทั้งทางขวา ทั้งทางซ้ายล้วนแต่บริวารท่านต้องการแนวใด สุอันในมี พร้อม เกิดสะใดพบใด ให้เนื้อหอม แป้งโอบเชยยังเฮยติน และถึงยามอยู่ยามกิน ก็ให้เมียผู้ป้อนถึงยามนอนให้ได้แป้นนอกอมกิ่ง มีสุขล้น แม่นเลือนลางพลาล้น แม่นเลือนลางสมพรเดิน โอ้ยนอโอ้ย ละนาม พร้อมเด้ออาจารย์เข้าไปใส่แล้ว ลำถาเจ้าหน้าที่เฮาครับขอบคุณเจ้าภาพขอบคุณนายช่างน้อยขอบคุณเจแปงขอบคุณ ท่านผู้นำเจ้าหน้าที่ผู้รักษาการรักษางานพี่น้องเฮาชาวโนนทองสุผู้สุคนเด้อคุณพ่อคุณแม่นะครับคณะกรรมการผู้จัดการจัดงานเมื่อนี้ถามข่าวผู้สาวเก่าตามคำขอหนุ่มบอลน้องไส้สกอน บักอันบักซีเดอบ่ได้ดอกพ่อใหญ่ชื่อบ่ได้ ขออนุญาตหนึ่งผลงานเพลงนี้ครับผลงานเพลงช้าๆหนึ่งผลงานเพลงนะครับผม ช้าๆช้าๆหากินไปทัวร์มาซิมันกันนะมันแซ่บ เออเบียร์ฟรีดิแซ่บอยู่ไง ขอสามขวดปันผัวเดี๋ยวของเนาะ
เราขอเบียร์ซื้อๆเจ้าคือหูดชิบถาแล้วเนี่ย
มันก็เห็นผู้เสียผู้สาวมันก็หูดลงหั่นละ ถามข้าวผู้สาวเก่า หนึ่งผลงานเพลงนี้มาให้สำหรับผู้ใดที่ลืมผัวเก่าบ่ได้สู่ผู้สู่คนครับ มาให้วันนี้แดนด้วยนะครับผม มาให้ไอ้สันคนเมียหลายครับ ขอบคุณแม่เฒ่าปอยครับ มือเย็นจะจ่อยเป็นของหน่อยเนาะ สบายดีบ่น